สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับครับ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับผมสำหรับมือนี้ครับ คลิปนี้บ่แม่นเฉพาะมือนี้หรอก คลิปนี้ครับ มีเรื่องตื่นเต้นนะครับสิมาบอกมาจานะครับ มาบอกมากล่าวในส่วนของข่าววงการลูกทุ่ง วงการหมอลำนะครับ พี่น้องบางคนบางท่านอาจสิฮู้แล้ว แต่ว่าบางคนบางท่านอาจจะยังบ่ฮู้ครับ สะเทือนวงการครับ สะเทือนวงการลูกทุ่งหมอลำสะเทือนหยังวะที่ครับ ก็คือเป็นรายการใหม่ครับจากทางช่อง workpoint นะครับ ที่สิเกิดขึ้นครับ ที่สิเกิดขึ้นซึ่งรายการนี้นะครับ ผมก็คิดมาโดนแล้วได้พี่น้อง ก่อนหน้านี้ก็คือเป็นรายการไมค์ทองคำหมอลำฝังเพชรนะครับ ซึ่งโปสเตอร์นี้นะครับ โปสเตอร์นี้เพิ่นได้โพสต์ขึ้นนะครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาจากทางเพจไมค์ทองคำหมอลำฝังเพชร ซึ่งรายการไมค์ทองคำหมอลำฝังเพชรเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ก็ได้สานฝันหรือว่าแจ้งเกิดหมอลำหลายๆคนหลายๆท่านมาก่อนหน้านี้คือกันนะครับ คือแบบเอ่ยบ่เบิดอะนะครับ เป็นเวทีที่นะครับให้ศิลปินลูกทุ่งหมอลำนะครับแล้วก็เน้นไปในทางหมอลำเป็นหลักนะครับ ได้ไปแสดงความสามารถบนเวทีนี้แล้วก็ผู้ที่ได้ไปแสดงความสามารถบนเวทีไมค์ทองคำหมอลำฝังเพชรเนี่ยก็ได้โลดแล่นอยู่บนเวทีลูกทุ่ง เวทีหมอลำใหญ่ ๆ อันดับต้นๆนะครับของประเทศเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เตรียมได้เลยครับ รายการนี้เนี่ยเพิ่นบอกว่านะครับตำนานบทใหม่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับหมอลำไอดอลเปิดรับสมัครครับ นักร้องไอดอลหมอลำรายการแรกของเมืองไทยนะครับผมเข้าสู่วงการหมอลำชั้นนำแนวหน้าของประเทศ หากคุณมีความสามารถในการร้องรำอายุตั้งแต่ สิบห้าฮอด สามสิบ ปีครับพี่น้องอืมบ่จำกัดเพศครับอืมกะสามารถออดิชั่นทางออนไลน์ได้ที่เอียงกะว่าไปนะครับกลับไปเบิ่งในโปสเตอร์เพจเพิ่นก็ได้นะครับกะถ่ายคลิปนะครับวิดีโอร้องเพลงเห็นใบหน้าชัดเจนก็แนบประวัติไปนะครับตั้งแต่วันที่อ่ามื้อนี้นะครับคือมื้อที่เพิ่นลงโปสเตอร์นี่แหละครับฮอดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปี หกหก ครับแล้วกับพิเศษหยังที่ครับพี่น้อง commentator ครับ commentator แม่นบ่ผมเว้าถูกบ่อืมผมบ่เก่งภาษาอังกฤษครับ <laughs> นะครับ commentator นะครับรายการนี้นะครับหนึ่งในหันครับพี่น้องสิบ่เว้าจังใดครับบอสโจนะครับผู้นำทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผมหนึ่งใน commentator ครับนี่ commentator อ่าคือพ่อโจของน้องอุ๋งอิ๋งกันเด้นะครับสิบ่บ่มาจาจังใดก็คือเป็นหมอลำหมอลำชั้นแนวหน้านะครับ แล้วก็อีก มีอีกว่ามันแค่บอสโจครับพี่น้องผู้ใด อ่าผู้ใดได้ข่าวว่ามีคณะใดเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาเบิ่งครับคอมเมนต์เข้ามาเบิ่ง นะครับ ที่แน่ๆผมได้ข่าวมาว่าหนาซิมีบอสโจคือผู้นำ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงละคนหนึ่งแล้วก็มีอีกครับพี่น้องแต่ผมกะบ่ฮู้ว่าผมบอกไปนะมันจะเป็นความจริงบ่นะครับ แต่ผมได้ข่าวมากก็คือบอสโจผู้หนึ่งล่ะนะครับผม ได้ข่าวว่าผู้ใดก็ลองคอมเมนต์เข้ามาเบิ่งเด้อนะครับพี่น้องนี่คือเป็นความคิดเห็นนะครับบ่แม่นข่าวสารนะครับข่าวสารก็คือเพิ่นได้แง้มออกมาแล้วไหม อืมทางโปสเตอร์ไหม เอ้นั่นนะคือความจริงนะครับ commentator มีผู้ใดแน่พี่น้องได้ข่าวว่ามีคณะใดแน่ กะพิมพ์เข้ามากันได้นะครับเป็นข่าวดีของวงการลูกทุ่งหมอลำครับพี่น้องเออนะครับมันจะเป็นเวทีให้แสดงออกนะครับผมโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายฝากไว้คือเก่าครับกลุ่มปิดเพิ่นนะครับพี่น้องเด้อมีอยู่สองกลุ่มมือนี้วันที่สี่ผมเฮ็ดคลิปครับน้องโซเฟียสีมานะครับรับเชิญมือนี้ครับอยู่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงทักแฟนเพจกับไปเพิ่นอ่าเพิ่นเข้าไปเบิ่งนะครับแล้วก็กลุ่มที่สองก็คือที่แน่ๆนะครับมีอ่า หมอลำซิ่งชื่อดังก็คือเด่นชัยวงศ์สามารถล่ะครับผู้หนึ่งแล้วก็บอสเพิ่นจะติดต่ออีกผู้หนึ่งบ่นาซีเมนสองคนครับนาซีเมนหลายก็นั่นนะครับสำหรับกลุ่มปิดกลุ่มที่สองนั่นก็ลองทักกลับไปเป็นเบิ่งนะครับพี่น้องสุดท้ายนี้นะครับขอให้โชคดีมีชัยครับฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กับทางช่องทีมงานขอบตาดำช่องน้อยๆนะครับมาบอกมาจาภาษา เอฟ ซี ครับอันใดบ่ถือบ่ต้องนะครับเว้าบ่ถือหูกะขอประทานอภัยนะครับเด้อพี่น้องเด้อโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม